เงาดำทะมึนที่ปรากฏต่อหน้าเต้นเร่าเร่าเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น พร้อมกันกับมีเสียงคนหัวเราะดังมาตามสายลม มันเป็นเสียงหัวเราะอย่างสะใจและพึงพอใจอะไรบางอย่าง ได้ยินถนัดชัดเจนเข้าโสตประสาท นั่นคือทุกคนในที่นั้นได้ยินเสียงเหมือนคนร้องครวญครางราวกับว่าได้รับความเจ็บปวดรวดร้าวสุดชีวิตร้องโอดโอยโหยหวนชวนขนลุกขนพองและตามมาด้วยเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงนั้นมันดังอยู่ใกล้ตัวนี้เองแล้วก็ดังขึ้นทุกคนก็ทำหน้าเลิกลักใบหน้าขาวซีดเลือดในกายแทบจะเย็นเฉียบกลายเป็นน้ำแข็งหันรีหันขวางมองหาที่มาของเสียง ผู้ใหญ่บ้านเองก็ตกตะลึงจังงังตัวแข็งทื่ออยู่กับที่ราวกับต้องมนต์สะกดผู้อำนวยการขุดค้นได้สติรวบรวมจิตใจให้เข้มแข็งกรากเข้ามาชะโงกหน้ามองดูที่ปากไหอาถรรพ์ที่ตั้งอยู่ตรงหน้าทันทีและหันมาตะโกนออกจนสุดเสียงว่า เสียงนั้นมันดังขึ้นมาจากไหนี่เอง คราวนี้คุมเกมกันไม่ติดทุกคนขวัญหนีดีฟอร์ตกใจและประหวั่นพรั่นพรึงจนแทบจะคุมสติเอาไว้ไม่อยู่ถอยกรูดออกจากบริเวณจุดเดิมที่ยืนห้อมล้อมไหใส่ศพใบนั้นชนิดที่ว่าตัวใครตัวมัน ตัวผมเองก็สั่นงันงกดวงตาเหลือกลานจ้องมองไปที่ปากไห อนุสติจิตใต้สำนึกและความรู้สึกบอกว่า เสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดผสมผสานกับเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นราวกับว่าโศกเศร้าเสียใจมันดังขึ้นมาจากก้นไห นั่นหมายความว่าศพที่บรรจุอยู่ที่ก้นไหทำปาฏิหาริย์ร้องออกมา หรือเป็นต้นเหตุที่มาของเสียงสยองขวัญที่เขย่าประสาททุกคนนั่นเอง ผู้ใหญ่บ้านหน้าซีดตัวสั่นราวกับเจ้าเข้า ผมหันไปมองแวบเดียวก็เห็นแกขยับตัวแขนทั้งสองข้างฟาดสเปะสปะไปรอบด้าน อากัปกิริยาผิดปกติอย่างเห็นได้ชัด เหตุเป็นเพราะจิตใจและประสาทได้รับการบีบคั้นกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงจากสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ จนในที่สุดผู้ใหญ่บ้านก็ทนยืนดูเหตุการณ์ซึ่งทำลายประสาทของแกต่อไปไม่ไหว ร่างของเจ้าของบ้านผู้มีพระคุณของพวกเราทุกคนค่อยๆทรุดฮวบลงไปที่พื้นดินเบื้องหน้าอย่างช้า พร้อมกันกับผู้อำนวยการหัวหน้างานของเราซึ่งมีสติมั่นคงเป็นเลิศก็ตัดสินใจแก้สถานการณ์ปัญหาเฉพาะหน้าให้ตกหรือลุล่วงไปได้ชนิดเด็ดขาด คือหัวหน้าของพวกเราได้พุ่งตัวเองพรวดพราดชนิดโครมเดียวถึงตัวผู้ใหญ่บ้าน เอามือช้อนประคองร่างที่อ่อนปวกเปียกของผู้ใหญ่ขึ้นมาดูอาการแล้วก็ให้ความช่วยเหลือปฐมพยาบาล ในนาทีนั้นเองผมและเพื่อนร่วมงานก็ได้สติสะดุ้งจากภวังค์รู้สึกตัวพากันกระโดดเข้าไปหาร่างของบุคคลทั้งสองที่ประคองประคบประหงมกันอยู่ที่พื้นดินทันที หัวหน้าสั่งการให้พวกเราช่วยกันหามร่างผู้ใหญ่ขึ้นไปบันไดบ้านเพื่อปฐมพยาบาลและก็พักผ่อนโดยเร็วที่สุด เรื่องอื่นๆให้ตัดทิ้งออกไปจากสมองให้หมดก่อน ตอนนี้ต้องช่วยเจ้าของบ้านซึ่งพวกเราเองก็ปฏิบัติตามคำสั่งของหัวหน้าทันทีทันควันโดยต่างไม่ปริปากพูดอะไรออกมาแม้แต่คนเดียว บนบ้านนั้นผู้ใหญ่บ้านได้รับการปฐมพยาบาลเยียวยาและความช่วยเหลือเอาใจใส่ดูแลของพวกเรา จนท่าทางสดชื่นขึ้นค่อยๆแข็งแรงกระปี้กระเป๋าแล้วก็มีกำลังวังชา ใบหน้าค่อยๆมีเลือดฝาดทำให้ทุกคนที่ดูแลอยู่ดูอาการปรนนิบัติใกล้ๆถึงกับถอนใจออกมาอย่างโล่งอก และผู้ใหญ่ก็นอนหลับพักผ่อนคลายความเครียดของสมองและประสาทตามคำแนะนำของหัวหน้าอยู่บนบ้านนั่นเองพร้อมๆกับผู้อำนวยการและทีมงานทุกคนรวมถึงตัวผมด้วย ซึ่งเครียดและประสาทเขม็งเกลียวเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจอ่อนเพลียและเหี่ยใจมาหลายชั่วโมงแล้วทนทรมานกับสังขารอันกระปกกระเปี้ยไร้กำลังวังชาไม่ไหว เลยถือโอกาสนอนหลับพักผ่อนตามอัธยาศัยเป็นทิวแถว นอนแผ่หราหลับเป็นตายคล้ายกับคนสิ้นสติสมประดีระเกะระกะล้อมรอบตัวผู้ใหญ่บ้าน ฉากชีวิตที่ทรหดทรมานทั้งกายและใจของพวกเราผู้มีชะตากรรมเคราะห์ร้ายซึ่งอนาคตก็ดูไม่ออกชนิดว่ายังเป็นลูกผีลูกคนหรือว่าอยู่ในระหว่างปากเหี่ยวปากกาปิดฉากลงชั่วขณะ คืนนั้นเวลาประมาณ 1:40 น.ผู้ใหญ่บ้านซึ่งแข็งแรงและสดชื่นขึ้นแล้วไม่รอช้าปล่อยให้เรื่องนี้พ้นไปจากหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองเลย ได้จัดพิธีกรรมเซ่นไหว้ขอขมาศพลูกชายตัวเองที่ลานดินกว้างหน้าบ้านโดยมีอาหารคาวหวานเครื่องบูชาบัตรพลีสังเวยตามประเพณี ซึ่งก็ประกอบไปด้วยข้าวพลาปลายำขนมต้มแดงหัวหมูแกงเผ็ดผลไม้ข้าวตอกดอกไม้ตั้งกระถางใส่ธูปภาชนะสำหรับเผากระดาษเงินกระดาษทอง ที่มุมเสื่อจันทบูรซึ่งปูราบบนพื้นดินตรงกลางเสื่อนั่นเอง เครื่องเซ่นไหว้บูชาวิญญาณผู้ตายวางอยู่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ของบูชาสังเวยเหล่านี้ท่านผู้ใหญ่และพวกเราเป็นธุระช่วยกันจัดเตรียมหาตั้งแต่บ่ายจัดซื้อหามาจนครบไม่มีขาดตกบกพร่อง ทั้งที่ผมเองก็สงสัยอยู่ครามครันเรื่องชนิดประเภทของเครื่องสังเวยขอขมา ดูเหมือนว่าจะผิดประเภทไม่เข้าชุดกันแม้จะทำพิธีตามประเพณีก็ตามเถอะอาหารบางอย่างก็เหมาะที่จะสังเวยบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้ากรรมนายเวรลัทธิบูชาธรรมชาติเทพยดาอารักษ์ในขณะที่อย่างอื่นเกี่ยวข้องกันกับคติพระพุทธศาสนา มารวมกันแลดูหัวมงกุฎท้ายมังกรยังไงก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าท่านประธานในพิธีไปได้ตัวอย่างธรรมเนียมนี้มาจากไหนกัน แต่เรื่องนี้ก็เก็บเอาไว้ในใจพูดออกไปก็ไม่เหมาะสมมันผิดกาลเทศะผิดมารยาท ยิ่งดวงไม่ดีอยู่ตกเป็นที่นั่งของคนปากเสียพูดมากปากพล่อยไม่คิดหรือตั้งสติก่อนพูดมาหยกๆเมื่อเช้าขืนถามนู่นจู้จี้นั่นจะถูกตำหนิติเตียนอับอายขายหน้าชนิดเข้าป่าเข้าพงอีก ดังนั้นก็ต้องเก็บกล้ำกลืนความสงสัยเอาไว้ในใจดีที่สุด ตกบันไดพลอยโจรเข้าทำนองเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามดีกว่าสบายใจดีด้วยประการทั้งปวง ประธานในพิธีจุดธูปเทียนกล่าวคำขอขมาดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ในขณะที่ทีมงานขุดค้นทางโบราณคดีทุกคนนั่งสำรวมกิริยาล้อมรอบเสื่อผืนนั้นมองดูพิธีกรรมอยู่ท่ามกลางแสงไฟจากหลอดไฟที่ห้อยอยู่ตรงมุมบ้านสลัวสลัวไม่สว่างนักเพราะว่าไฟน้อยแรงเทียน ท่านผู้ใหญ่หลับตานิ่งทำปากขมุบขมิบพึมพำกล่าวคำขอขมาลาโทษผู้ตายสักการะเซ่นไหว้ดวงวิญญาณออกมาพอได้ยินแล้วก็จับใจความได้ว่าขอขมาลาโทษศพที่ทำทารุณกรรมแต่ต้องศพจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดจนตอนนี้ ทำไปเพื่อวัตถุประสงค์อันเป็นกุศลจิตวิทยาทานเพื่อประโยชน์ทางวิชาการและความก้าวหน้าทางราชการในสายงานโบราณคดีประวัติศาสตร์เพื่อประโยชน์ทางความรู้วิชาการของอนุชนรุ่นหลังและของชาติเป็นส่วนรวมต่อไป ขอขมาที่แตะต้องศพทำไปเพราะจำเป็นและก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ไม่ได้คิดลบหลู่ดูหมิ่นล่วงเกินหรือมีเจตนาร้ายทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจยกย่องให้เกียรติสักการะดวงวิญญาณผู้ล่วงลับเสมอ ขอดวงวิญญาณจงรับรู้และยกโทษให้อภัยในการกระทำของทุกคน และคำอธิษฐานช่วงสุดท้ายของประธานในพิธีก็สั่นเครือออกมาแผ่วระโหยจับใจความได้ว่า ยกโทษให้พ่อนะลูก วิญญาณของเจ้าอยู่ที่ไหนก็จงรับรู้แล้วก็ให้อภัยพ่อด้วย มันมีความจำเป็นที่ต้องทำแบบนั้น ลูกเองชีวิตก็ต้องอาภัพตายจากพ่อไปอย่างน่าสลดเป็นความสูญเสียมากที่สุดในชีวิตพ่อแล้ว สร้างบุญกุศลหลังตายไปเถอะลูกเอ้ยอย่าจองเวรจองกรรมอาฆาตโกรธแค้นพยาบาทกับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาเลย มันจะเป็นกรรมต่อกันไม่สิ้นสุด พ่อรับผิดชอบเองทุกอย่างอโหสิให้พวกเขานะลูกขอให้ดวงวิญญาณของเจ้าสงบมีความสุขไม่มีทุกข์ห่วงกังวลใดๆอีกต่อไป ไปจุติและมีความสุขในสัมปรายภพ พ่อขออุทิศบุญกุศลให้กับเจ้าด้วยเครื่องสังเวยอาหารคาวหวานนี้ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เจ้ากับพ่อมาเป็นลูกเป็นพ่อกันอีกนะ อย่ามามีกรรมบังตาเหมือนชาตินี้เลยลูกเอ้ย ทันใดนั้นเมื่อสิ้นเสียงกล่าวขอขมาลาโทษของผู้ใหญ่บ้านที่กำลังก้มหน้าคอตกมือที่ประนมถือธูปหนึ่งดอกก็สั่นระริก ลมพัดกรรโชกหนึ่งอย่างไม่รู้ต้นสายปลายเหตุลมวูบนั้นพัดเอาเทียนที่ติดไฟลุกโพลงเต้นระริกอยู่ก็ดับพรึบลง และธูปในมือของผู้ใหญ่ส่วนด้านบนที่ยังไม่ไหม้ไฟก็หักงอพับลงอย่างปาฏิหาริย์ พวกเรานั่งร่วมพิธีรอบๆเสื่อใส่ของสังเวยก็สะดุ้งสุดตัวพร้อมมองหน้ามองหลังลอกแลกกระสับกระส่ายรวนเรกันทั้งกลุ่ม ผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นประธานของพิธีเองก็ถึงกับผงะแทบหงายหลังเมื่อมองเห็นสิ่งผิดปกติปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา และในทันใดนั้นเองเสียงใครบางคนร้องออกมาสุดเสียงด้วยความตกใจประหวั่นพรั่นพรึง โอ้ยผู้ใหญ่บ้านครับข้างหน้านั่นช่วยด้วย เงาดำทะมึนปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงไฟมุมบ้านเป็นร่างของคนน่ากลัวชวนขนหัวลุกเพราะว่าอวัยวะร่างกายแขนขาหักฟุบส่วนเงาที่แสดงเป็นศีรษะนั้นก็หักเอียงไปเอียงมา เงาทะมึนร่างนั้นก็สั่นเร่าเร่าอย่างถนัดชัดเจนต่อหน้าทุกคน ห่างจากเสื่อวางเครื่องสังเวยบูชาเพื่อขอขมาลาโทษไปไม่กี่ก้าว ผมมองเห็นแบบนั้นก็แทบช็อกไปในบัดดล ความกลัววิ่งเข้าจับขั้วหัวใจตัวชาเกร็งไปทั้งร่างหน้าเนี่ยมืดวาบหวิวคล้ายกับจะเป็นลม เพราะว่าจิตใต้สำนึกและความทรงจำมันยังมีอยู่ ความรู้สึกบอกตัวเองว่าเงารูปคนนั้นแขนขาอวัยวะร่างกายผิดปกติแบบนี้ มันเหมือนคนที่ถูกของหนักทับหรือว่ากระแทกบดขยี้ร่างจนแหลกเหลว รถสิบล้อบดขยี้ยับเยินแทบไม่เป็นรูปเป็นร่างเดิมนั่นเอง ลูกชายของผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งตายคาที่กลางถนนเพราะมฤตยูตีนผีสิบล้อมรณะในวันนั้น ผู้เห็นเหตุการณ์ทุกคนคุมสติเอาไว้แทบไม่อยู่แตกฮือเหมือนผึ้งแตกรังรวนเรปั่นป่วนกันจ้าละวัน ผมเองพยายามจะทรงกายลุกขึ้นจากพื้นดินเพื่อวิ่งหนีไปซะให้พ้นจากสิ่งที่ทำลายขวัญประสาท แต่จำใจอย่างไรก็คิดไม่ได้แข้งขาเกร็งชาไปหมดราวกับเป็นอัมพาต เงาดำทะมึนที่ปรากฏต่อหน้าเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นพร้อมกับมีเสียงคนหัวเราะดังมาตามสายลม
<laughs> กูไม่ให้อภัยไม่ยกโทษให้ จะขอตามอาฆาตจองเวรจองกรรมพวกมึงตลอดไป เป็นไงเป็นกันสิวะไอ้พวกมือถือสากปากถือศีล ทำทารุณกรรมกับซากศพกูชนิดให้อภัยไม่ได้ ยังจะมาขอโทษขอโพยอะไรกูไม่รับรู้ กูจะขัดขวางทำลายการทำงานของพวกมึงจนถึงที่สุดให้มันพังพินาศคว้าน้ำเหลวล้มเลิกกันไป และจะแช่งพวกมึงทุกคนตลอดไป อย่าหวังนะว่าพวกมึงจะได้กลับไปที่เดิมที่ที่พวกมึงมา ระวังเงาหัวเอาไว้ให้ดีแล้วจะได้เห็นดีกัน
และในพริบตานั้นเงาดำทะมึนที่จังก้าราวกับยักษ์ปักหลั่นต่อหน้าของทุกคนก็อันตรธานวับไปกับตา เหลือเพียงแค่ความว่างเปล่าของอากาศท่ามกลางแสงไฟน้อยแรงเทียนสลัวที่สาดส่องมาจากใต้ถุนบ้าน พร้อมกับเสียงถอนใจเฮือกใหญ่ดังออกมาจากหลายคนเกือบจะพร้อมกัน ผมพยายามรวบรวมสติและกำลังวังชาหันกลับไปมองดูเหตุการณ์รอบตัว ก็เห็นหัวหน้างานของเรากำลังก้มโน้มตัวลงรวบรวมอุ้มร่างของประธานในพิธีหรือท่านผู้ใหญ่บ้านที่น่าสงสารขึ้นมาจากเสื่อซึ่งวางเครื่องสังเวย ผู้ใหญ่ตกใจจนหมดสติเป็นลมล้มพับแน่นิ่งตรงนั้น และคืนนั้นเองหัวหน้าและพวกเราทุกคนก็ต้องนำร่างของผู้ใหญ่บ้าน เอามานอนในรถราชการขุดค้นของเรา วิ่งตะบึงเข้าโรงพยาบาลในเขตอำเภอชุมพวงโดยด่วนเพื่อให้หมอรักษาพยาบาลท่านเนื่องจากป่วยกระทันหันอาการไม่น่าไว้วางใจถึงกับเลือดกำเดาไหลออกมาจากจมูกไม่หยุดหย่อนตัวร้อนเป็นไฟมีอาการผวาเพ้อพร่ำพูดถึงแต่ผีสาง บรรยากาศตึงเครียดถึงขนาดนี้แล้ว ที่โรงพยาบาลพวกเราทุกคนเฝ้าไข้และดูอาการของท่านเจ้าของบ้าน และผู้อำนวยการประชุมปรึกษาแผนการด่วนที่โรงพยาบาล การตัดสินใจที่เด็ดขาดของหัวหน้างานโบราณคดีก็คือ ตัดเรื่องการสงเคราะห์ชาวบ้านออกไปด้วยความจำเป็น ไม่มีทางเลือกอื่นที่เหมาะสม ไม่ต้องทำพิธีฝังศพครั้งที่หนึ่งตามประเพณีธรรมเนียมของชาวอีสานในลุ่มแม่น้ำมูลแม่น้ำชีแล้วเราไม่มีเวลาและเรื่องมันก็บานปลายมาจนป่านนี้ งานราชการในภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมันค้ำคอ ต้องดำเนินการขุดค้นทางโบราณคดีด่วนพรุ่งนี้เช้าเป็นต้นไป ตอนที่ท่านผู้ใหญ่บ้านป่วยรับรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลท่านก็ไม่ได้อยู่พิธีใดๆและก็ไม่ต้องมีการล้มเลิกไปโดยปริยาย ให้ท่านพักผ่อนรักษาตัวอยู่อย่างสงบที่โรงพยาบาลพวกเราต้องทำงานราชการแล้วชนิดหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นไงเป็นกันต้องสู้ต้องรับสถานการณ์ทุกอย่างและต้องเสี่ยงซะแล้ว พอจบคำพูดซึ่งหมายถึงสั่งให้ปฏิบัติการนั่นเองลูกทีมทุกคนต้องปฏิบัติการตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด หัวหน้าสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาให้เฝ้าไข้อยู่ดูแลอาการป่วยของท่านผู้ใหญ่ที่โรงพยาบาล1คนในคืนนี้โดยบอกให้คนอื่นมาผลัดเปลี่ยนเวรแทนกันในวันรุ่งขึ้น และโดยไม่รอช้าผู้อำนวยการขุดค้นพาผู้ร่วมงานที่เหลือรวมถึงผมนั่งรถใช้ราชการห่อเหยียดวิ่งฝุ่นตลบกลับมาที่บ้านพักเมื่อเวลาใกล้รุ่งของวันใหม่ราวประมาณ ตี 3 งานราชการขุดค้นทางโบราณคดีที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาและหน่วยงานที่สังกัดอยู่รอไม่ได้อีกต่อไป เช้าวันนี้เวลาก่อน 8 โมงหัวหน้างานพร้อมด้วยทีมงานทุกคนประชุมวางแผนงานที่จะปฏิบัติภาคสนามกันโดยด่วน ในกระบวนการหรือขั้นตอนการขุดค้นทางโบราณคดีนั้นทีมงานของเราได้ตระเตรียมหลักฐานอุปกรณ์ในการทำงานทุกอย่างตามหลักวิชาการสากลนิยมทางโบราณคดีมาพร้อมมูล ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง ทุกขั้นตอนนับจากหลักฐาน ลายลักษณ์อักษร ข้อมูล แผนที่แผนผัง แผนภูมิ และรายงานการสำรวจกับรายงานการขุดค้นทางโบราณคดีของแหล่งโบราณคดี บ้านกระเบื้องใหญ่ อำเภอชุมพวง และพื้นที่บริเวณใกล้เคียง ซึ่งรายงานทางวิชาการเหล่านี้เป็นของกองโบราณคดีกรมศิลปากร ทางราชการซึ่งนักโบราณคดีคนอื่นได้ปฏิบัติการและสรุปผลการทำงานมาแล้ว ต้องนำรายงาน เอกสาร แผนที่ แผนผัง แสดงตำแหน่งที่ตั้ง สภาพทางภูมิศาสตร์ของแหล่งโบราณคดี ที่จะทำการขุดค้นในวันนี้เป็นต้นไป มาพิจารณา ศึกษาลู่ทางและเปรียบเทียบ ตามวิธีการที่ปฏิบัติกันมาโดยปกติ ในแวดวงการทำงานทางโบราณคดียุคปัจจุบัน นอกจากนี้ทีมงานยังผ่านการศึกษาวิเคราะห์ศิลปะโบราณวัตถุร่วมสมัยและยุคสมัยต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการทำงาน และจะมีประโยชน์ในการวิเคราะห์ตีความหลักฐานทางโบราณคดี ภายหลังที่ขุดค้นเสร็จสิ้นลงด้วย อีกทั้งทางด้านหนึ่งได้ศึกษาและรวบรวมนำภาพถ่ายทางอากาศ แผนที่ภูมิประเทศ และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในครั้งนี้อย่างสมบูรณ์แบบ รวมทั้งทุกคนมีประสบการณ์การปฏิบัติงานราชการ งานภาคสนามมาแล้ว ชนิดรู้งานจึงไม่สู้จะเป็นปัญหา หรือสร้างความหนักใจสร้างภาระใดๆ แหล่งขุดค้นของทีมงานนับตั้งแต่เช้าวันนี้เป็นต้นไปตามที่ผมมองดูอยู่ด้วยความสนใจในตอนนี้ เป็นพื้นที่กึ่งกลางของเนินดินเกือบจะกลางบ้านกระเบื้องใหญ่ เนินดินขนาดใหญ่นั้น นูนตรงส่วนขอบพื้นที่ปลูกเรียงรายกระจายไปทั่วอาณาบริเวณ ก่อนจะมีการทำงานลงมือขุดนั้น ผู้อำนวยการได้ติดต่อขออนุญาตเป็นทางการกับทางราชการ เจ้าของท้องที่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และผู้ปกครองท้องที่ทุกระดับชั้น เป็นการถูกต้อง นับตั้งแต่นายอำเภอ กำนัน ลงมาถึงผู้ใหญ่บ้าน และสภาจังหวัด ผู้บังคับบัญชาขั้นสูงขึ้นไปทั้งหมด ดังนั้นจึงไม่น่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไร งานทางโบราณคดีก็เริ่มตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ด้วยการถ่ายภาพ บันทึกสภาพสิ่งแวดล้อม ภูมิประเทศ ทำแผนผัง และต่อจากนั้น ไม่ต้องสงสัยคลางแคลงใจอะไรอีกต่อไปแล้ว ไหเหล่านี้ปรากฏแก่สายตาพวกเรา และชาวบ้านกระเบื้องใหญ่ทุกคนที่สนใจมาชมงานขุดค้น มันคือไหใส่ศพ